สวัสดีครับ นักเรียน วันนี้ครูตี๋จะมาสอนแนวข้อสอบเข้าม.1 นะครับ วิชาคณิตนะครับ ซึ่งจะเป็นโจทย์เกี่ยวกับอะไรก็คือ จะเป็นโจทย์เกี่ยวกับการหาจำนวนเสาที่ปักล้อมรั้วหรือปักตามแนวถนนนะครับ คลิปนี้ครูจะมาไขปัญหาข้อข้องใจนะครับ สำหรับเรื่องนี้นะครับเพราะว่า มีนักเรียนหลายคนนะครับ ก็จะยังงงๆอยู่ว่า บางทีสูตรของการหาจำนวนเสาเนี่ยนะครับ ก็จะมี ระยะทางทั้งหมดหารด้วยระยะห่างระหว่างเสานะครับที่ปัก บางสูตรก็มีบวก1นะครับแล้วก็บางโจทย์ ก็หาจำนวนเสาที่ปักเหมือนกันแต่ว่าไม่มีบวก1เดี๋ยววันนี้ ครูจะมาเคลียร์ให้ทุกคนนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย โจทย์ลักษณะการหาจำนวนเสาที่ปักเนี่ยนะครับก็จะมีอยู่2รูปแบบด้วยกันจะมี2แบบนั่นเองนะครับ มี2แบบ เรามาดูแบบแรกก่อนเลยนะครับ แบบแรกก็คือ การหาจำนวนเสาที่ปักตามแนวถนนนะครับหรือล้อมรั้วพื้นที่ปลายเปิด ครูอธิบายก่อน การที่เอาเสาเนี่ยมาปักตามแนวถนนนะครับมันก็คือถือว่าเป็นการปักแนวเส้นตรงถูกไหมครับ ส่วนถ้าปักล้อมรั้วพื้นที่ปลายเปิดพื้นที่ปลายเปิดไม่ต้องงงนะครับ ในที่นี้ อย่างเช่นรูปนี้นะครับ ก็คือพื้นที่ปลายเปิดนั่นเอง พื้นที่ปลายเปิดคือยังไงก็คือเนี่ย แนวที่จุดเริ่มต้นกับจุดสิ้นสุดในการปักเสาเนี่ยไม่ใช่จุดเดียวกันพวกเรามาดูอย่างเช่นแนวถนนเนี่ย จุดตรงนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับจุดเริ่มต้นแนวถนนก็คือเป็นแนวเส้นตรงนั่นเองนะครับ แล้วจุดตรงนี้ก็เป็นจุดสิ้นสุดถูกไหมครับ จุดสิ้นสุดในการปัก จะเห็นว่าจุดเริ่มต้นกับจุดสิ้นสุดไม่ใช่จุดเดียวกันส่วนพื้นที่ปลายเปิด ตรงนี้ ที่เห็น3ด้านตรงนี้นะครับ จุดเริ่มต้นก็คือตรงนี้ใช่ไหมครับ จุดเริ่มต้นในการปักแล้วจุดสิ้นสุดก็คือตรงนี้ เห็นไหมครับว่ามันคนละจุด แล้วมันก็เลยปลายเปิดนั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้าเป็นการปัก เสาแบบนี้นะครับ สูตรก็คือจำนวนเสา ที่ปัก จะเท่ากับระยะทางทั้งหมด ที่ไปปักนะครับ ส่วนด้วยระยะห่างระหว่างเสาแต่ละเสานะครับแล้วบวกด้วย1นั่นเองนะครับ ในสูตรที่มีบวก1เนี่ย เพราะว่าเราจะต้องนับเสาต้นแรกที่จุดเริ่มต้นที่ปักไปนั่นเองคือตามความคิดเราอะ ถ้าเรามีความรู้แบบผิวเผินเราก็จะรู้สึกว่าเราก็เอา ระยะทางทั้งหมด ที่เราจะต้องเอาเสาไปปักใช่ไหม แล้วก็หารด้วย ระยะห่างระหว่างเสาสองเสาที่เท่าเท่ากัน มันก็น่าจะหาจำนวนเสาได้ใช่ไหมครับแต่ การที่เราจะต้องบวกหนึ่งเพราะว่า อะไรเดี๋ยวเรามา ดูโจทย์ข้อแรกกันเลยดีกว่านะครับ โจทย์ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า ถ้าเราต้องการปักเสาไฟฟ้าตามแนวถนนเส้นหนึ่งนะครับที่มีความยาว400เมตรนะครับโดยที่เสาแต่ละต้นห่างกัน100เมตร จะต้องใช้เสาไฟฟ้ากี่ต้นนั่นเองนะครับ พวกเรามาดูสมมุติจุดนี้เป็นจุดเริ่มต้น เป็นจุดเริ่มต้นของถนนใช่ป่ะ ทีนี้ถ้าผ่านไประยะ100เมตร100เมตร เราก็จะปัก เสาไฟฟ้าใช่ไหมครับ ปักเสาไฟฟ้า1ต้น แล้วก็ พอผ่านไปอีก100เมตร เราก็จะปักเสาไฟฟ้าอีก1ต้นนะครับ แล้วก็ผ่านไปอีก100เมตร เราก็จะปักเสาไฟฟ้าอีก1ต้น ทีนี้300เมตรแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ผ่านไปอีก100เมตร เราก็จะปักเสาไฟฟ้า อีก1ต้น ทีนี้พวกเราจะเห็นว่า ครบแล้ว400เมตรแล้วถูกไหมครับ ถนนเส้นนี้นะครับ อันนี้ก็คือเหมือนเส้นถนนเนาะ เหมือนเส้นถนนตรงนี้นะครับ อันนี้คือถนน ทีนี้พวกเราจะเห็นว่าครบ400เมตร เราใช้เสาทั้งหมดกี่ต้นครับ ใช้4ต้นเห็นไหมครับ ใช้4ต้นเสาใช้4ต้น แต่ เราลืมอะไรรู้ไหมครับเราลืมตรงจุดเริ่มต้นครับ คือจุดเริ่มต้นน่ะ เราจะต้องปักเสาด้วยนะครับปักเสาไฟฟ้าด้วยนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สูตรมันเลยต้องบวก1นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเราเข้าสูตร จำนวนเสา ไฟฟ้าที่ปักอะเนาะเท่ากับ ระยะทางทั้งหมด ในที่นี้ก็คือระยะทางของถนน400 เมตรนั่นเองนะครับ ส่วนด้วยระยะห่างระหว่างเสา ระยะห่างระหว่างเสา ก็เลยต้องบวกด้วย1เองครับ พวกเรามาดูนะครับ ระยะทางทั้งหมดก็คือ ถนนน่ะมันยาว400 เมตรถูกไหม หารด้วยระยะห่างระหว่างเสาก็คือ100นะครับ แล้วก็บวกด้วย1เพราะนั้น400หาร100ก็ได้4ถูกไหม4บวก1ก็เลยได้5ต้นนั่นเองเราก็ตอบ5ต้นนั่นเอง พอเริ่มจะเข้าใจแล้วยังครับว่าทำไมต้องบวก1เพราะว่า เราจะต้องนับเสาต้นแรกที่จุดเริ่มต้นด้วย โอเคนะครับ ทีนี้มาดูโจทย์ข้อ2ก็จะเริ่มประยุกต์ขึ้นหน่อยนะครับพวกเรามาดู ข้อ2บ้านหลังหนึ่งอยู่ติดริมคลองแสนแสบนะครับ ต้องการปักเสาล้อมรั้วบ้านเฉพาะด้านที่ไม่ติดริมคลอง โดยที่บ้านกว้าง10 เมตรและยาว14 เมตรโดยให้เสาแต่ละเสาห่างกันมากที่สุดจะต้องใช้เสาทั้งหมดกี่ต้น พวกเราดูตรงนี้ สมมุติตรงนี้เป็นคลองแล้วกันเนาะ ตรงนี้เป็นน้ำก็คือเป็นคลองแล้วกันนะครับ แล้วทีนี้ บ้าน สมมติเป็นพื้นที่บ้านเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับพื้นที่บ้านเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า เขาแล้วก็คือบ้านกว้างเท่าไหร่ครับกว้าง10 เมตรก็คือตรงนี้10 เมตร ด้านซ้ายก็ต้อง10 เมตรด้วยถูกไหม เสร็จแล้ว เขาบอกว่าด้านยาวยาว14 เมตร เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือ14 เมตรนั่นเอง แต่ทีนี้เขาบอกว่าให้ปักเสาล้อมรั้วบ้านเฉพาะด้านที่ไม่ติดกับริมคลองเพราะฉะนั้น ด้านนี้คือด้านที่ติดริมคลองถูกไหม ก็ไม่คิดเพราะฉะนั้นเราก็จะคิดแค่3ด้านก็คือ ด้านนี้ ด้านซ้ายด้านหน้าแล้วก็ด้านขวานั่นเองนะครับ โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้น แต่โจทย์ข้อ2จะยากกว่าข้อที่1ก็คือข้อที่1เขาจะให้ระยะห่างระหว่างเสา2เสามาแล้วแต่โจทย์ข้อนี้เขาบอกว่า เสาที่เอาไปปักเนี่ยล้อมบ้านเนี่ย แต่ละเสาจะต้องห่างกันมากที่สุด นะครับ เราเจอคำว่ามากที่สุด มากที่สุดก็คือหอรอมอนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น เราจะต้องมาหาระยะห่างระหว่างเสาก่อนนะครับ ระยะห่าง ระหว่างเสา หมายถึงระยะห่างระหว่างเสาที่อยู่ติดกันนะครับ ก็คือหอรมอนั่นเอง หอรมอของอะไรครับก็ของด้านกว้างกับด้านยาวนั่นเองก็คือของ10กับ14เมตรนั่นเองนะครับหลักง่ายๆพวกเราก็มาหาหอรมอโดยวิธีตั้งหารเนี่ยง่ายสุดแล้ว ก็หาหอรมอของ10กับ14ตัวเลขที่หาได้ทั้ง2ตัวก็คือ2นั่นเอง2 5 10 2 7 14ทีนี้พวกเราจะเห็นว่า5กับ7มันไม่มีอะไรที่หารลงตัวแล้วยกเว้น1ก็หยุดแล้วเพราะฉะนั้นหอรมอก็ตอบตัวข้างหน้าก็คือ2นั่นเอง เพราะฉะนั้นระยะห่างระหว่างเสา ที่อยู่ติดกันก็คือ2เมตรนั่นเองนะครับ ทีนี้ ข้อนี้มันเป็นการ หาจำนวนเสาของ พื้นที่ปลายเปิดนั่นเองนะเพราะฉะนั้นเราก็เข้าสูตรไปเลยก็คืออะไรครับ จำนวนเสา เท่ากับอะไร ระยะทางทั้งหมดที่ไปล้อมถูกไหมระยะทางทั้งหมดก็ มีอะไรบ้างครับก็คือด้านกว้างมี10กับ10 10บวก10แล้วก็บวกด้านยาวข้างหน้าก็คือ14นั่นเอง เพราะฉะนั้น เราก็คือปักแค่3ด้านถูกไหมครับปักเสาแค่3ด้านล้อม3ด้าน เพราะว่าตรงที่ติดกับริมคลองเราไม่นับนะครับแล้วก็หารด้วยระยะห่างระหว่างเสาก็2เมตรไงครับ และอย่าลืมบวก1นะครับ วันนั้น10บวก10บวก14ก็ได้34 34หาร2บวก1 34หาร2ก็ได้17 17บวก1ก็คือตอบ18ต้นนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับคือคณิตถ้ามี ความเข้าใจมันก็ง่ายนิดเดียวนะครับผม ทีนี้ เราจะมาดูแบบที่2กันนะครับ แบบที่2 ของโจทย์ปัญหาในการปักเสา นะครับ พวกเรามาดูนะครับ แบบที่สอง การหาจำนวนเสาที่ปักล้อมรอบรั้วพื้นที่ปลายปิด เช่น ปักรอบแนววงกลมนะครับปักรอบแนวสามเหลี่ยมหมายถึงว่าที่ดินหรือบ้านเป็นวงกลมที่ดินเป็นสามเหลี่ยมที่ดินเป็นสี่เหลี่ยม ที่ดินเป็นห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมเจ็ดเหลี่ยมแปดเหลี่ยมอะไรก็ได้เป็นต้นนะครับ สูตรการหาจำนวนเสาที่ไปปักล้อมรั้วนั่นแหละ ก็จะไม่มีบวกหนึ่งครับก็จะไม่มีบวกหนึ่งก็คือความยาวรอบรูป ทั้งหมดนะครับ ส่วนด้วยระยะห่างระหว่างเสานั่นเอง เหตุที่ในสูตรไม่มีบวกหนึ่งเพราะว่าอะไร เพราะจุดเริ่มต้นกับจุดสุดท้ายในการปักเสาคือจุดเดียวกันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างเราจะเข้าใจมากขึ้นว่าทำไม การที่จะหาจำนวนเสาที่ปักล้อมรอบพื้นที่ปลายปิด มันถึงไม่ต้องบวกหนึ่งนะครับเดี๋ยวครู อธิบายง่ายๆนะครับโจทย์ข้อหนึ่ง ถ้าต้องการปักเสาล้อมรั้วที่ดินรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า ที่มีด้านแต่ละด้านยาว100 เมตร ที่มีด้านแต่ละด้านยาว100 เมตร เราก็วาดสามเหลี่ยมด้านเท่าไปสามเหลี่ยมด้านเท่าไป นะครับแต่ละด้านยาว100 เมตรนะครับแต่ละด้านยาว100 เมตร โดยที่ เสาแต่ละต้นห่างกัน100 เมตร จะต้องใช้เสาทั้งหมดกี่ต้น พวกเราดูนะครับ ตรงนี้เป็นสมมุติตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นถูกไหม จุดเริ่มต้น คือถ้ามันผ่านไป100 เมตร ผ่านไป100 เมตรเราก็ปักเสา หนึ่งต้นพอมันผ่านไป100 เมตรอีก เราก็ปักเสาอีกหนึ่งต้นแล้วพอมันผ่านไปอีก100 เมตร เราก็ปักเสาหนึ่งต้น พวกเราจะเห็นไหมว่าเสาต้นสุดท้ายมันก็คือ ตรงจุดเริ่มต้นพอดีที่ตอนแรกเราจะต้องเอาไปบวกหนึ่งถูกไหม เพราะฉะนั้นต้องบวกหนึ่งไหม ไม่ต้องแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าก็คือใช้เสาทั้งหมด3ต้นนั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็ใช้สูตรนี้ได้เลยก็คือ จำนวนเสา เท่ากับความยาวรอบรูปใช่ไหมความยาวรอบรูปก็คือ100บวกกัน3ด้านถูกไหม เพราะมันเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับ แล้วก็หารด้วยอะไรครับ หารด้วยระยะห่างระหว่างเสาก็คือเขาให้มาแล้ว100 เมตร แล้วไม่ต้องบวก1นะครับ เพราะฉะนั้น100บวกกัน3ครั้งได้300 300หาร100ก็คือใช้3ต้นนั่นเองเห็นไหมครับ โอเคไหมครับ คือถ้าเรามีความเข้าใจแล้วเราจะสามารถใช้จำสูตรได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ มาดูข้อ2ข้อ2เขาบอกว่า ถ้าต้องการปักเสาล้อมรั้วที่ดินรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้าง12เมตรยาว20เมตรโดยที่เสาแต่ละต้นห่างกันมากที่สุดจะต้องใช้เสากี่ต้นนะครับ พวกเราวาดรูปไปเลย นี่คือที่ดิน รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเองนะครับ กว้าง12เมตร ยาว20เมตร ยาว20เมตร ทีนี้ สิ่งแรกที่เราต้องหาคือระยะห่างระหว่างเสาก่อนนะครับ เหมือนกันนะครับก็คือหา เสาแต่ละต้นเนี่ยเขาบอกว่าห่างกันมากที่สุดใช่ไหมก็คือหาหอรมอเหมือนเดิม หาหอรมอของด้านกว้างกับด้านยาวนั่นเอง เพราะนั้นหาระยะห่าง ระหว่างเสา พวกเราก็มาหาหอรมอของ12กับ20ใช้วิธีตั้งหารเร็วสุดนะครับ ก็คือใช้4ก็ได้ครับ4 3 12 4 5 20พวกเราจะเห็นว่า3กับ5หารต่อไม่ได้แล้วไม่มีตัวเลขอะไรที่หารได้ทั้ง2ตัวแล้ว ก็ตอบ4เลยคือหอรมอหรือระยะห่างระหว่างเสาก็คือเท่าไหร่4เมตรนั่นเอง ทีนี้เราเข้าสูตรได้เลยนะครับก็คือ จำนวนเสาที่ปัก ก็คือ ทีนี้ความยาวรอบรูป ความยาวรอบรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ความยาวรอบรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามันมีสูตรนะครับพวกเราไปดูนะมันก็คือ2คูณความกว้างบวกความยาวนั่นเองนะครับเพราะนั้นก็คือ2คูณกับกว้างก็คือ12เมตรนะครับบวกยาวก็คือ20เมตร ก็2คูณเท่าไหร่12บวก20ก็เป็น32 32คูณ2ก็คือได้64นั่นเองเพราะฉะนั้นความยาวรอบรูปก็คือ64เมตร ส่วนด้วย ระยะห่างระหว่างเสาก็คือ4เมตรนะครับเราไม่ต้องบวก1นะครับเพราะเป็นอะไรล้อมรอบพื้นที่ปลายปิดปลายปิดก็คือ จุดเริ่มต้นกับจุดสิ้นสุดเป็นจุดเดียวกันนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น64หาร4 4 1 4 24 4 6 24เพราะฉะนั้น ใช้เสา ในการล้อมรั้วทั้งหมด16ต้นนั่นเองนะครับ โอเคไหมครับเคลียร์นะครับเพราะฉะนั้น โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการหาจำนวน เสาที่ปักล้อมรั้วเนี่ยพวกเราจะเข้าใจแล้วนะครับก็คือ จะมีอยู่2ประเภทนั่นเองก็คือ แบบแรกเป็น ปักแนวเส้นตรงหรือแนวที่เป็นปลายเปิดนั่นเองก็คือจุดเริ่มต้นกับจุดสิ้นสุด มันคนละจุดกัน เพราะฉะนั้นมันเลยต้องบวก1ก็คือบวกไอเสาที่ปักตรงจุดเริ่มต้นนั่นเองนะครับส่วนถ้าแบบที่2ก็คือ เป็น ปักล้อมรั้ว ของพื้นที่ที่ดินแนวเป็นพื้นที่ปลายปิด ก็คือพวกแนววงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมก็ไม่ต้องเอาไปบวก1นะครับเพราะฉะนั้นถ้าบวก1ก็ เอา0กลับบ้านทันทีนะครับเพราะฉะนั้นครูหวังว่าคลิปนี้นะครับจะทำให้พวกเราเนี่ยเข้าใจ ในการ หาจำนวนเสาที่ปักล้อมรั้วได้ ดีขึ้นนะครับจริงๆโจทย์ลักษณะนี้ออกทั้งข้อสอบเข้าม.1 แล้วก็ อาจจะเป็นข้อสอบครูผู้ช่วยด้วยก็ได้นะครับหลายๆแนวข้อสอบทีเดียวนะครับโอเคนะครับยังไงก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ